เมื่อวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา บริษัท กสทโทรคมนาคม จำกัดมหาชนหรือ CAT ได้เข้าร่วมงาน Asia IoT Business Platform AIBP ครั้งที่ แปด ซึ่งจัดขึ้นโดยกลุ่ม Industry Platform ที่โรงแรมอมรินทร์วอเตอร์เกต โดยการจัดงานในครั้งนี้เป็นเวทีสำหรับแลกเปลี่ยนแบ่งปันการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ เครื่องมือผ่านอินเทอร์เน็ต หรือ Internet of Things ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และสร้างโอกาสการเรียนรู้ข้อมูลความเข้าใจในธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยี Machine to Machine หรือ เอ็ม ทู เอ็ม อีกด้วย ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นมหกรรมการจัดแสดงเทคโนโลยีในระดับนานาชาติครั้งสำคัญ ที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยเป็นปีที่สองแล้ว หลังจากประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นในปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ CAT ยังได้ร่วมออกบูธนำเสนอไอเดีย Smart City และการเชื่อมต่อ ไอ โอ ที ผ่านระบบ Cloud Computing หรือ Iris Cloud บนโครงข่ายโทรคมนาคมของ CAT ที่แข็งแกร่งครอบคลุมทั่วไทย และเชื่อมต่อทั่วโลกอย่างมีเสถียรภาพ เนื่องจากวันนี้ทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีการเชื่อมต่อได้ทุกที่ โดยผ่าน Smart Device ส่วนที่ยังขาดเหลืออยู่คือแอปพลิเคชันที่จะมาตอบสนองการใช้งานในอีกหลายรูปแบบ ซึ่งโครงข่ายพื้นฐานทั้งในประเทศและต่างประเทศของ CAT เป็นจุดแข็งที่สามารถรองรับการพัฒนาแอปพลิเคชันได้หลากหลาย โดยเฉพาะแอปพลิเคชันสำหรับ Smart City ซึ่งสามารถพัฒนาบนแพลตฟอร์มระบบ Iris Cloud ของ CAT ที่จะเข้าถึงผู้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ